วันนี้พร้อมแล้วจะเข้าสู่พิธีการครับขอเรียนเชิญ รัฐมนตรีเมืองร้อยเอ็ดเข้ากราบถวายสักการะพระบรมสารีริกธาตุ จังหวัดร้อยเอ็ดได้เข้ากราบถวายสักการะพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระพระเทพวชิระ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สัง
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
โยติปานาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินเนรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิชฌา
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุข
สะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุท ธัสสะ
อิจิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวะสมิจจตุสัพเพปุโอติระโสยถา ตวันตรายโยสุขิเตกายโย สวารตเยนะกตัง
อังอปราธามัตุเมภันเต
ธรรมตุเมปันเต
รัตนตย
วางมาลัยก่อนนะครับ เพื่อเป็นการน้อมขอขมาพระพุทธมิ่งเมืองมงคล
โพธิยาโมเล สักยานันนันติวันตโนเอวังตวังวิจโยโห ติจยาสยยมัง
แต่สอสอยกนะ เลี้ยวซ้ายครับ มดของน้ำ ซ้ายมดของน้ำ
<laughs>
ตอนตอนท่านนายกร้อง
ประชาสัมพันธ์ไปยังคณะนางเราจังหวัดร้อยเอ็ด ให้ ศรัทธาญาติโยมทุกท่านได้กราบสักการะบูชา ขอพร ซึ่งพระพลานชัยให้พี่น้อง ศรัทธาสาธุชนทั้งหลาย พระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระพรหมวชิรโสพล ที่ปรึกษารูปในการที่จะ ถือว่า เป็นพุทธบูชาอย่างยิ่ง ที่บรรดาคณะสงฆ์ ทั้งสองนิกาย อัญเชิญพระพุทธมิ่งเมืองมงคล ซึ่งเป็นพระพุทธรูปคู่บ้านคู่เมืองจังหวัดร้อยเอ็ด และนอกจากนี้ยังมีพ่อบ้านประธานเมืองนั่นก็คือนายชัชวาลเบญจสิริวงศ์ ผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด พร้อมด้วย ข้าราชการชั้นผู้ใหญ่หัวหน้าส่วนราชการที่มาร่วมซึ่งเดิมนั้นประดิษฐานอยู่ที่วัดกลางมิ่งเมืองพระรามหลวง แต่ได้ สร้างตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ปลูกเสกเสร็จชาวจังหวัดร้อยเอ็ดกันทั่วหน้าผ่านมาก็หลายปี ผ่านพิธีมาก็หลายหนพระอาจารย์ต้อมประภัสโร องค์เก้า ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด แล้วก็ยี่สิบเก้าแล้วค่อยจะอัญเชิญกลับขึ้นไปประดิษฐาน กับบริษัททั้งหลาย ที่ได้พร้อมเพรียงกันนะครับก็ยังมีพระพุทธรูปอีกหลายๆแล้วก็ที่สำคัญที่วัดกลางมิ่งเมืองชาวจังหวัดร้อยเอ็ดประดิษฐานไว้ที่เทศาในครั้งนี้โดยมีพระมหาเถระชั้นผู้ใหญ่หลายรูปด้วยกัน อันมีพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระพรหมวชิรโสพลที่ปรึกษาเจ้าคณะภาคสิบธรรมยุทธ์เจ้าวาดวัดบึงพระลานชัยพระรามหลวง เจ้าคณะจังหวัดร้อยเอ็ดวัดบ้านเปือยใหญ่พระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระเทพวัดปีเก่านะครับ ปีสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดสิริพุทธศาสนายุกาล พร้อมกันนี้ยังมีอาสถิตรองนายกเทศมนตรีเมืองร้อยเอ็ด นายวัฒนพงษ์คิดสงานร่วมในพิธีในวันนี้ อย่างคับคั่งเลยทีเดียวนะครับ และก็ขุนคลังแก้วของจังหวัดร้อยเอ็ดท่านอารมณ์จันทร์สุขต้องกราบถวายการต้อนรับพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระพรหมวชิรโสพลที่ปรึกษาเจ้าคณะภาคสิบการต้อนรับพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระเทพวชิรคุณาธาร ร้อยเอ็ดทุกรูปด้วยความเคารพอย่างสูงยิ่งขอรับ ครับมาสมโภช องค์พุทธปฏิมาซึ่งเป็นมิ่งขวัญของชาวประชาจังหวัดร้อยเอ็ดสาเกตนครแห่งนี้ นามอัน เป็นมงคลว่าพระพุทธมิ่งเมืองมงคลครับ องค์พุทธปฏิมา ซึ่งให้พวกเราท่านทั้งหลาย ได้กราบไหว้นมัสการถวายความเคารพเป็นพุทธบูชาศิลปรัตนโกสินทร์ ช่างพื้นถิ่นอีสาน โด่งนะครับเป็นสัน บานปลายเล็กน้อยมีพระไพรศกนะครับพระเม็ดพระศกแหลมเล็กนะครับพระเกศพระมาราทรงสวย
ชยันโต โพธิยาโม เลสกยานัน นา
นาคาตังสมัง
อังก
ค ลังสุปปา ตังสุเว ตังยานันตันติวัตปานังเตสิ
เต
ปัทวิตานังอาคาปัตโตภโมสติสุนาคา สมังคลังสุปปาตังสุโหติตังสุขโนสุโมโห โต จักขินังมโนกัมมังปณิติ ติตังตะขันโนสมโห ตากัมมังปทากินังปะกิ
กินานิกาตวานลปัน
เมกตวานาล พัน
ครับ ที่เรียบร้อยดีแล้วนั้นคณะนางรำ ผู้เป็นภูมิ จะได้รำถวายเป็นพุทธบูชาดับสืบต่อไป
ชุดน้องนาชุดเวียด ทั้งปวงเถิดไทยผู้ใด ที่ได้บูชา พระเบื้องหน้าจงสำเร็จปรารถนา
ได้จุดธูปเทียนเครื่องสักการะ นมัสการพระรัตนตรัยเบื้องหน้าองค์พุทธปฏิมาพระพุทธมิ่งเมือง พระพุทธรูปประจำจังหวัดร้อยเอ็ดครับ คน พระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระเทพวชิรคุณาธารเจ้าคณะจังหวัดร้อยเอ็ดถวายเสร็จแล้วพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระเทพวชิรวิมลเจ้าคณะจังหวัดร้อยเอ็ดธรรมยุทธ์วัดนมัสการสักการะบูชาครับ
รัตนัตเยปมาเหนะ
ราทัง
ธรรมตุเมภันเต
ธรรมตุเมภันเต
ราทัง
ธรรมตุเมภันเต
ธรรมะเมภันเต
อารัตเยนะกตัง
สวารัตเยนะกตัง
พระคุณท่านเจ้าคุณพระพรหมวชิรโสพลได้นำกล่าว ตลอดทั้งพระสงฆ์ ในลำดับ
มินาสการเรนะตังสังฆังอภิปูชยามะมา มิ มะยังพันเต วิสุงวิสุงรักนัตถาติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ตัมมังคารโมตมังทานันจะธรรมมะนิเอตัมมังคารโมตมังอารเทว จริยาเจสัมปัน เวราสตา เต เอตาตเตนะทิเยพระม